สนุกเล่น podcast มาแล้วครับ วันนี้มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานนครทองคำที่สาบสูญ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือเอลโดราโด ซึ่งเป็นตำนานที่มีต้นกำเนิดมาจากชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นโคลัมเบียและเวเนซุเอลา คำว่าเอลโดราโดมาจากภาษาสเปน ที่แปลว่าเป็นผู้ที่เคลือบด้วยทองคำหรือชายทองคำ ตำนานนี้มีจุดเริ่มต้นจากพิธีกรรมของชนเผ่ามูอิสกา ในบริเวณที่เป็นประเทศโคลัมเบียในปัจจุบัน ในพิธีกรรมนี้เมื่อมีการสถาปนาหัวหน้าเผ่าใหม่ หัวหน้าเผ่าจะถูกเคลือบไปด้วยฝุ่นทองคำทั่วร่างกาย และจะลงไปอาบน้ำในทะเลสาบกัวตาวิตา เพื่อบูชาเทพเจ้า ทองคำและอัญมณีจะถูกโยนลงไปในแม่น้ำเป็นเครื่องสังเวย ตำนานนี้ถูกเล่าต่อจนกลายเป็นความเชื่อที่ว่ามีเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยทองคำซ่อนอยู่ในป่าลึก ในศตวรรษที่ สิบหก นักสำรวจชาวสเปนที่เข้ามายังทวีปอเมริกาใต้ ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเอลโดราโดทำให้เกิดกระแสการค้นหานครทองคำ ที่เชื่อกันว่าเต็มไปด้วยทองคำ อัญมณี และสมบัติมากมาย การค้นหานครทองคำกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของนักสำรวจหลายคน เช่น ฟรานซิโก ปิซาโร และเซบาสเตียน เดเบลากาซา นักสำรวจเหล่านี้ได้เดินทางไปทั่วทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าดิบชื้น ในโคลัมเบียและเวเนซุเอลา แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเมืองที่ถูกกล่าวถึง ตำนานเอลโดราโดทำให้นักสำรวจและทหารจำนวนไม่น้อย เสี่ยงชีวิตในการค้นหาเมืองทองคำนี้ ในหลายกรณีการค้นหานำไปสู่ความเสียหายมากมาย เช่น การสูญเสียชีวิต การหมดสิ้นทรัพย์สิน และความล้มเหลวในการสำรวจ นักสำรวจที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งที่พยายามค้นหาเอลโดราโด คือเซอร์วอเตอร์ลาเล นักสำรวจชาวอังกฤษ ที่พยายามค้นหาเมืองนี้ ในบริเวณที่เป็นเวเนซุเอลาในปัจจุบัน ลาเลนำคณะสำรวจไปถึงแม่น้ำโอริโนโค แต่ก็ไม่พบเอลโดราโด และเขาถูกประหารชีวิตในภายหลัง เนื่องจากข้อหากบฏ แม้ว่าตำนานของเอลโดราโดจะถูกกล่าวขานมาอย่างยาวนาน แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดี ที่ยืนยันการมีอยู่ของนครทองคำนี้ การค้นหาที่มีชื่อเสียงที่สุด คงเป็นการค้นหาทะเลสาบกัวตาวิตา ที่ซึ่งเชื่อกันว่ามีทองคำจมอยู่ใต้ผิวน้ำ ในศตวรรษที่ สิบหก และศตวรรษที่ สิบเจ็ด ชาวสเปนได้พยายามลดระดับน้ำของทะเลสาบ เพื่อค้นหาทองคำที่เชื่อกันว่าจมอยู่ใต้ผิวน้ำ พวกเขาพบทองคำและอัญมณีจำนวนหนึ่ง แต่ก็ไม่มากพอที่จะยืนยันว่าสมบัติเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของนครเอลโดราโด ตำนานเอลโดราโดกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์โลก โดยเฉพาะในเรื่องของการสำรวจและการล่าอาณานิคม นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงในวรรณกรรม ภาพยนตร์ และผลงานศิลปะอีกมากมาย เช่น หนังสือ Candide ของวอลแตร์ และภาพยนตร์แอนิเมชัน The Road to El Dorado เอลโดราโดไม่ได้หมายถึงเพียงแค่เมืองทองคำที่มีอยู่จริงเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความฝันและความปรารถนาของมนุษย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความหวังที่จะค้นพบสิ่งที่มีค่าอันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของทองคำหรือสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น ตำนานเอลโดราโดเป็นเรื่องราวที่บ่งบอกถึงความเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ และความพยายามที่จะไขว่คว้าความฝันที่เต็มไปด้วยความลุ่มหลง แม้จะไม่มีใครค้นพบนครทองคำที่แท้จริง แต่เรื่องราวของเอลโดราโดก็ยังคงเป็นที่พูดถึง และหลงเหลืออยู่ในจินตนาการของผู้คนทั่วโลก จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวนครทองคำที่สาบสูญเอลโดราโด ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ